สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับชาวลัคนาและราศีตุลทุกท่านค่ะ เข้าสู่ Cafe Horo นะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นการอ่านซีรีส์ไตรมาสนะ อันนี้ไม่ใช่การงานการเงินนะคะ จริงๆมันก็พูดถึงแหละ แต่ว่าโจทย์ของคลิปเนี้ยซีรีส์ไตรมาส อันนี้ขออธิบายสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาฟังคลิปนี้เป็นคลิปแรกเพิ่งเคยเจอช่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือปกติเนี่ยในช่องนะคะ พี่หมอก็จะอ่านดวงรายเดือนเนาะ ก็คืออ่าความรักความสัมพันธ์สุขภาพประจำเดือนอะไรก็ว่ากันไปนะคะ ของ สิบสอง ลัคนาราศี อันนั้นคือคลิปที่จะมีลงอยู่แล้วทุกเดือนนะคะ แต่ว่าคลิปพิเศษเนี่ยพี่หมอใช้ชื่อเขาว่าซีรีส์ไตรมาสนะคะ ก็คือการแยกอ่านออกมาอีกนะคะ เป็นภาพรวมกว้างๆ โดยจะเจาะประเด็นเรื่องดี เรื่องร้ายนะคะ ในช่วงไตรมาสนั้นๆนะ ซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้เรากำลังจะเดินทางเข้าสู่ไตรมาสสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ทุกคนก็เลยได้ฟังคลิปนี้นั่นเองนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวขอพูดอีกนิดนึงนะ สำหรับใครที่ดูกันมาเรื่อยๆนะคะ ก็จะเข้าใจแหละว่าคลิปซีรีส์ไตรมาสเนี่ยมันคืออะไรเนาะ แต่ว่าในความพิเศษของรอบนี้นะคะ พี่หมอได้เลือกที่จะใช้ไพ่สิทธิการิยานะคะ ในการเอามาเปิดอีกหนึ่งคำถามช่วงท้าย เดี๋ยวมารอดูกันว่าพี่หมอจะเอามาใช้เปิดในหัวข้ออะไรนะคะ โอเคค่ะ สำหรับไพ่ทั้งสิบใบนะคะ ที่ ที่พี่หมอได้ทำการสับไพ่แล้วก็ทำการหยิบรอชาวลัคนาราศีตุลทุกท่านแล้วเนี่ยนะคะ ก็จะมีไพ่หนึ่งถ้วยสิบดาบนะคะ อัศวินเหรียญแปดเหรียญหกดาบ คิงไม้สองถ้วยเจ็ดไม้ ไฮพริสเตส และปิดท้ายด้วยไพ่หกไม้ค่ะ เราจะเริ่มกันจากการงานก่อนแล้วกันนะเหมือนเดิม สำหรับสถานการณ์การงานหรือว่าเรื่องราวดีๆที่เกี่ยวข้องกับการงานนะคะ ในช่วงไตรมาสสุดท้ายของชาวลัคนาราศีตุลเนี่ย ต้องบอกว่าอันดับแรกที่พี่หมอมองเห็นก่อนเลยก็คือเรื่องของโอกาสค่ะ สิ่งที่ชาวลัคนาราศีตุลจะได้นะคะ คือมีโอกาสของงานใหม่ๆ โปรเจกต์ใหม่ๆนะคะ ซึ่งแอบรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ชาวตุลน่ะ มีความลุ้นๆน่ะ มีความแบบอาจจะชื่นชอบ หรือมีความอยากทำโปรเจกต์นี้สไตล์นี้อะไรเงี้ย อยู่แล้วเป็นทุนนะคะ พอได้โอกาสนี้มาเนี่ย มันก็เลยทำให้ชาวลัคนาราศีตุลเนี่ย รู้สึกว่าเป็นโอกาสที่ดี อ่า เป็นโอกาสที่ดีนะคะ เกี่ยวกับ การงาน เป็น เป็นโอกาสที่ดีเกี่ยวกับตัวคุณค่ะ เพื่อให้คุณเนี่ยได้ รับโอกาสดีๆ หรือว่าได้ทำสิ่งสิ่งนั้นในช่วงเดือนนี้นะคะ แล้วก็มองว่าอ่ะอันนี้อาจจะตอบโจทย์นะสำหรับคนที่ เป็น feel แบบเจ้าของกิจการนักธุรกิจฟรีแลนซ์อะไรเงี้ย แอบเห็นงานแน่นงานเยอะนะคะ มีลูกค้า มีงานเข้ามาค่อนข้างเยอะในช่วงไตรมาสที่สามนะคะ แล้วก็มีโอกาสได้งานในลักษณะที่จะสามารถสร้างชื่อทำให้คนเนี่ย เหมือนรู้จักคุณเยอะขึ้น หรือบางคนอะงานที่ทำอยู่อะมันก็สร้างชื่อให้คุณ เป็นผลงานที่ทำให้คนเนี่ยมารู้จักคุณเยอะขึ้น ไออย่างบางคนอะเป็นพวกแบบ content creator อะไรเงี้ยเนาะ เป็นพวกยูทูบเบอร์เป็นอะไรเงี้ยค่ะ ปรากฏว่าคุณทำคลิปลงไปอย่างเงี้ยแล้ว อ่ะเหมือนเป็นอย่างพี่หมอก็ได้เนาะ คลิปเนี่ยมันไม่บูมเลย ไม่ค่อยมีคนมากดไลค์ไม่ค่อยมีคนมาเห็นอะไรเงี้ย ในช่วงไตรมาสสามเนี่ยมันมีเกณฑ์นะ ที่มันจะเกิดโอกาสบางอย่างแล้วทำให้คลิปของคุณน่ะ มันมีคนรู้จักเยอะขึ้น มันก็เลยทำให้คุณน่ะมีอ่าเขาเรียกว่า เอ่อโอกาสดีๆเข้ามาเยอะขึ้นนะ มีมีคนรู้จักคุณเยอะขึ้นนะคะ ประมาณนี้เอ่องงไหมเอาง่ายๆเลยค่ะทุกคนอย่างอ่ะเมื่อกี้ยกตัวอย่างพวก youtubercreator ใช่ไหมคะ คุณทำคลิปไปทำไปทำไปแล้วแบบปกติอ่ะมันก็ไม่ได้มีคนมา follow ต่อให้คลิปคุณน่าสนใจอะไรอย่างเงี้ย คุณอาจจะรู้สึกได้ว่าเราไม่ดังสักทีอ่ะเออมันไม่เห็นมีใครเข้ามาดูเราเลยอะไรอย่างเงี้ย อยู่ๆมีคนเนี่ยเขามาเจอคลิปคุณอย่างเงี้ยค่ะเขาก็มาโดยบังเอิญ แล้วเขาชอบ เขาก็แชร์ต่อไป มันก็เลยทำให้คุณน่ะมีคนรู้จักเยอะขึ้น ประสบความสำเร็จเยอะขึ้น ซึ่งจริงมันก็เกิดจากสิ่งที่คุณทำอยู่แล้วแบบเนี้ยก็ได้ หรือบางคนเนี่ยเป็น content creator แบบนึงมานานมากแล้ว แล้วไม่ดังไม่เปรี้ยงไม่ปังอย่างเงี้ย อยู่ๆมีคนมามองเห็นศักยภาพคุณ เฮ้ย เธอควรทำแบบนี้ เธอมาทำไหม เดี๋ยวฉันจะเป็นสปอนให้เธอเอง อ่ะ นู่นนี่นั่น ปรากฏว่าพอคุณเห็นโอกาสคุณไปคว้ามา มันก็กลายเป็นว่าช่องของคุณเนี่ยเกิดชื่อเสียงขึ้นมาได้ อันนี้คือพี่หมอยกตัวอย่างนะ แต่ในสายงานอื่นๆนะคะ มันก็จะคล้ายๆกัน อ่า ก็คือจะมีความดีงามในด้านนี้คล้ายๆกันนะคะ แล้วก็หลายๆคนที่กำลังลุ้นกำลังรอในเรื่องของการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่ในเรื่องของความก้าวหน้า ในช่วงไตรมาสสุดท้ายนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีตุลคุณก็มีโอกาสที่จะได้สิ่งสิ่งนั้นสิ่งสิ่งนั้นมาเช่นกันนะคะ อีกหนึ่งเรื่องเลยนะคะ ก็มองว่า มันมีเกณฑ์ของการปิดโปรเจกต์ที่มันค้างมานานๆแบบคาราคาซังปิดไม่จบสักทีเนี่ยอ่ะอันนี้สายฟรีแลนซ์อาจจะชอบฟังเฮ้ยงานเนี้ยจบไม่ลงสักทีลูกค้าก็เดี๋ยวเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่เปลี่ยนนั่นนะคะ ในช่วงไตรมาสที่สามเดี๋ยวคุณจะจบโปรเจกต์นั้นๆได้แล้วนะคะอันนี้คือข้อดีนะ ในส่วนของอุปสรรคและปัญหานะคะ พี่หมออ่ะมองไปที่เรื่องของ อุปสรรคเล็กๆมันก็มีเข้ามาแทรกๆบ้างในบางช่วงเวลา คือต่อให้งานเราอ่ะมันมีโอกาสนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงแต่มันเหมือนกับว่าระหว่างทางเนี่ยมันอาจจะมีอุปสรรคเล็กๆบ้าง สิ่งที่เห็นอันแรกเลยอ่ะแอบรู้สึกถึงคน คือจริงๆในไพ่มันพูดถึงคนที่ชื่นชม นับถือยอมรับผลงานเรานะคะ หรือว่าเกื้อกูลเรานะคะ แต่ในขณะเดียวกันก็แอบเห็นคนที่ดูแบบไม่น่าไว้ใจ คนที่เหมือนเราต้องไปแข่งกับเขาอ่ะ เออ อาจจะเป็นคู่แข่ง เป็นศัตรูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดคุณเป็นเจ้าของธุรกิจนะ พี่หมอก็จะมองเป็นแบบคู่แข่ง คู่แข่งทางธุรกิจอ่ะ เออ ประมาณนั้นนะคะ ก็เราอาจจะต้องแบบไฟท์กับเขาหน่อย แต่พี่หมอไม่ได้มองว่าเขาจะมาทำอะไรเรานะ อารมณ์มันเหมือนกับเราต้องแข่งกับคนคนนี้ เออ เพื่อให้ตัวเองอ่ะประสบความสำเร็จซึ่งระหว่างทางพอเราจะต้องแข่งกับใครสักคนมันก็อาจจะแบบมีอุปสรรคบ้าง มีความเหนื่อยบ้าง มีความยากบ้าง แต่ท้ายที่สุดชาวลัคนาราศีตุลก็สามารถเอาชนะ จริงๆไม่อยากใช้คำว่าเอาชนะเขานะ ใช้คำว่าเอาชนะอุปสรรคของตัวเองแล้วกันค่ะ ไปจนทำให้ตัวเองเนี่ยประสบความสำเร็จได้อยู่ดีนะคะ อันนี้คือการงานนะ ในส่วนของการเงินค่ะ เรื่องดีก็มองว่าอ่ะเริ่มจาก ขอเป็นสายงานแบบพวกแบบ เอ่อธุรกิจก่อนเลยไหมคะ ธุรกิจเนี่ยแอบเห็นคู่ partner ค่ะ มีเกณฑ์ได้คู่ partner คู่หุ้นส่วนที่ดีเข้ามาในช่วงระยะเวลานี้นะคะ หรือตีความเป็นมีคนเข้ามา support ทางธุรกิจก็ได้นะ แล้วก็หลายๆคนจะมีเกณฑ์ในเรื่องของผู้ใหญ่ เข้ามาหนุนนะเหมือนเขามาก็อย่างที่บอกมา support แต่ว่าจะไม่พูดถึง part ธุรกิจอย่างเดียวอยากพูดรวมๆคือเป็นคนอื่นๆก็ได้ค่ะมันจะตีความเป็นผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเหลือทางด้านการเงินเข้ามาสนับสนุนทางด้านการเงินและบางคนตีความเป็นพวกธนาคารได้ด้วยนะใครที่กำลังมีความคิดหรือวางแผนอยากจะ ไปกู้ยืมอะไรเงี้ยค่ะหรือแบบอ่ะบางคนมีปัญหาเรื่องหนี้สิน เอ่อมีหนี้ที่แบบผูกพันอยู่กับธนาคารอย่างเงี้ยแล้วมีความคิดอยากจะรีไฟแนนซ์อยากจะเปลี่ยนธนาคารอยากจะกู้ที่นึงมาโปะที่นึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะบอกว่าในช่วงไตรมาสเนี้ยมันทำได้ค่ะเพราะว่าเราเนี่ยมีเกณฑ์ในเรื่องของคนสนับสนุน support ทางการเงินนะคะส่วน ในเรื่องของอุปสรรคปัญหาหรือว่าข้อเสียทางการเงินในช่วงไตรมาสสุดท้ายแอบมองเห็น เรื่องของผลประโยชน์หรือ เอ่อจริงๆมันก็ยังไม่ถึงขั้นเสียผลประโยชน์หรือว่าถูกเอาเปรียบค่ะในไพ่อะแต่เห็นว่ามันอาจจะไม่ได้คุ้มค่านะยกตัวอย่างบางคนไปรับงานนี้มาอย่างเงี้ยค่ะงานเนี้ยมันไม่ได้คุ้มกับเงิน อะไรประมาณเนี้ย เออ ต้องบอกว่าเงินไม่คุ้มกับงานสิ เออ เงินที่ได้มันดูไม่คุ้มอะกับสิ่งที่เราลงแรงไปในบางงานอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็มันมีความแข่งขันทางด้านการเงินเห็นไหมอ่ะถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ทำงานบริษัทนะ เอาเอาหลายๆตัวอย่าง คนที่ทำงานบริษัทเนี่ยก็คุณต้องแข่งกันเพื่อที่จะทำผลงานหรือเพื่อที่จะให้ตัวเองเนี่ยเข้าตาหัวหน้าแล้วผลักดันเราให้แบบได้เลื่อนขั้นได้เลื่อนตำแหน่งได้ปรับเงินเดือนบลาบลาบลาอะไรก็แล้วแต่ก็จะบอกว่ามันมีคู่แข่งก็คือคนคนที่แบบอย่างที่บอกในเรื่องการงานเนาะมันมีคนที่คุณต้องไปแข่งกับเขาอย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่จะชิงอันเนี้ยมาก็จะบอกว่าคุณทำไปเถอะสุดท้ายคุณก็จะได้มาแล้วมันก็จะทำให้คุณเนี่ย ได้เงินเพิ่มได้คือมีเงินเดือนเพิ่มขึ้นมีค่าโอทีสวัสดิการอะไรก็แล้วแต่นะคะแต่ข้อเสียคือเราต้องแข่งไงเราไม่สามารถอยู่เฉยๆอ่ะแล้วเงินจำนวนเนี้ยวิ่งเข้ามาหาเราได้เก็ตปะคือมันเหมือนกับเราจะต้องออกแรงนิดนึงมันถึงจะแบบมีเงินเพิ่มเข้ามาอันนี้ก็คือข้อเสียนะคะคือเราต้องออกแรงนะคะต้องแอคทีฟต้องแข่งขันต้องกระตือรือร้นอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะคะ ในส่วนของความรักขอเริ่มจาก เอาคนโสดหรือคนมีคู่ดีจริงๆในไพ่ที่พี่หมอเห็นน่ะถ้าเป็นคนโสดก็ง่ายๆเลยคือช่วงเนี้ยมีเสน่ห์มีคนเข้าหามีคนแบบ เข้ามาอยากรู้จักอยากหยิบยื่นความรู้สึกดีๆให้แต่เดี๋ยวเราฟังข้อเสียอีกทีหนึ่งนะคะส่วนคนที่ มีคู่แล้วอะค่ะมองว่า ใครที่มีปัญหาอยู่ในความสัมพันธ์เนาะก็มีเกณฑ์ที่มันจะแบบฟื้นฟูกลับมาแบบเริ่มมีความรู้สึกดีๆให้กันใหม่หรือว่าอาจจะมาจับมือพูดคุยกันแล้วก็รู้สึกว่าเราอยากหาทางออกให้ความสัมพันธ์ของเราในลักษณะแบบนี้ ให้มันดีขึ้นอะไรประมาณนี้ค่ะมันก็สามารถเกิดขึ้นได้คือมีโอกาสคืนดีหรือว่าความสัมพันธ์มันกลับมาดีได้สำหรับคู่ที่มีปัญหานะแต่ที่คู่ไหนที่ไม่มีปัญหาเนี่ยก็มองว่ามันก็อาจจะ มีช่วงคือตอนนี้เราแยกอ่านดีร้ายไงพอพี่หมอจะอ่านมันแอบจะแบบว่าต้องอิงกับปัญหานิดนึงในคู่ที่ไม่มีปัญหาเลยมันต้องใช้คำว่ามันก็มีบ้างบางช่วงเราอาจจะไปกระทบกระทั่งเป็นลิ้นกับฟันเป็นธรรมดาในความสัมพันธ์ค่ะแต่สุดท้ายแล้วการสื่อสารของคุณสองคนมันดีมากๆอันนี้คือข้อดีอยู่นะมันดีมากๆค่ะมันก็เลยทำให้ทุกปัญหาที่เข้ามาของคุณกับคู่ของคุณเนี้ยมันไม่ได้รุนแรงอ่ะเออมันไม่ได้รุนแรงมากพอที่จะทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะล้มหรือมันพังนะคะในส่วนของ part อุปสรรค part อุปสรรคนั่นก็คือขอคนโสดก่อนเลยนะคนโสดพี่หมอบอกว่าคุณมีเสน่ห์คุณมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามา เยอะแยะมากมายให้คุณได้ทำความรู้จัก แต่มันก็มีเปอร์เซ็นต์ว่าหนึ่งในหลายๆคนที่กำลังจะเข้ามาเนี่ยเขาดูไม่ได้เป็นคนที่จะจริงจังหรือว่าดูที่จะจริงใจกับคุณขนาดนั้นไพ่เนี่ยเขาอยากจะให้ชาวลัคนาราศีตุลนะคะค่อยๆใช้เวลาคิดนะคะไม่อยากให้แบบว่ารีบร้อนตัดสินใจในเรื่องของความรักหรือว่าจะต้องเลือกใครบางคนเขาอาจจะมีเจ้าของอยู่แล้วนะคะพยายามเช็คหรือว่าดูให้ดีก่อนนะก่อนที่จะทุ่มเทอะไรลงไปให้ใครนะคะในส่วนของคนมีคู่พี่หมอมองว่าปัญหาคือเรื่องของการสื่อสารและความอยากเอาชนะค่ะเพราะฉะนั้นในช่วงไตรมาสสุดท้ายของชาวลัคนาราศีตุลเวลาที่มีปัญหาอย่างที่บอกอะต่อให้คุณเป็นคู่ที่รักกันดีมันก็มีบ้างกระทบกระทั่งกันอะไรเงี้ยค่ะก็พยายามแบบ อย่าใช้คำพูดหรือว่า พฤติกรรมที่มันแบบยิ่งยิ่งแบบทำให้อีกคนหนึ่งรู้สึกแย่รวมถึงมีอะไรก็อย่าเก็บอย่าปกปิดอย่ามีความลับนะคะความซื่อสัตย์เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากๆในความสัมพันธ์ อะไรที่คุณคิดว่าคู่ของคุณจะรับไม่ได้เชื่อพี่หมอเถอะถ้าคุณพูดกับเขาตรงๆโอเคเขาอาจจะรับไม่ได้แหละในแบบแรกถ้ามันผิดมากๆอ่ะแต่ท้ายที่สุดอ่ะ พอเวลามันผ่านไปอ่ะเขาก็จะรู้สึกดีนะอันนี้กล้าพูดเลยจากประสบการณ์ส่วนตัวนะคุณอย่าคิดว่าการที่คุณโกหกการที่คุณปิดบังเป็นเพราะว่าอยากให้เขาสบายใจ มันไม่ใช่นะคะเพราะว่าคนฟังเนี่ยมันก็จะรู้สึกไม่ดีถ้าคุณแบบพูดไปเลยโอเคเขาอาจจะโกรธหรือเสียใจหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วแต่ react ของแต่ละคนในตอนแรก แต่พอเขาได้ทบทวนหรือว่าใช้เวลาอยู่กับตัวเองเขาจะมันความโกรธมันจะค่อยๆหายไปความน้อยใจความไม่พอใจอะไรใดๆอ่ะเชื่อเถอะมันจะค่อยๆหายไปค่ะเพราะเขารู้สึกว่าคุณซื่อสัตย์กับเขาคุณกล้าที่จะพูดความจริงกับเขานะคะอันนี้ก็มองว่าเรื่องของการสื่อสารเรื่องของความอยากเอาชนะอะไรเงี้ยมันสำคัญสำหรับคนมีคู่นะคะพยายามอย่าเข้าไปอยู่ในโหมดนั้นนะ ต่อมาเรื่องสุดท้ายก็สุขภาพค่ะสุขภาพของชาวลัคนาราศีตุล ในเรื่องดีอ่ะก็คือเอาง่ายๆอาจจะดีจะพูดแบบสั้นๆนะสุขภาพมันไม่ได้มีอะไรมาก ถ้าในช่วงสามเดือนต่อจากนี้นะคะก็คือช่วงไตรมาสสุดท้ายนั่นแหละ ชาวลัคนาราศีตุลคุณจะป่วยเป็นอะไรก็ตามแต่ข้อดีของคุณก็คือคุณจะฟื้นตัวกลับมาหายได้เขาบอกแบบนี้ส่วนอุปสรรคปัญหาแน่นอนมันก็ต้องไปอยู่ที่เรื่องของปัญหาสุขภาพนั่นแหละค่ะสิ่งที่ชาวลัคนาราศีตุลจะเจอหลักๆก็อันดับแรกออฟฟิศซินโดรมปวดหลังข้อหลังบ่าไหล่ปวดกล้ามเนื้อนะคะแล้วก็ สุขภาพเกี่ยวกับตาหลายคนมีปัญหาเรื่องตา อืม หรือไม่ก็ เรื่องของ ฮอร์โมนค่ะมี High Priestess นะคะคุณผู้หญิงระมัดระวังฮอร์โมนภายในมดลูกระบบสืบพันธุ์อะไรเงี้ยนะก็จะมีปัญหาแต่ก็อย่างที่พูดไปทั้งหมดแหละปัญหาสุขภาพอะไรก็แล้วแต่ที่คุณจะเจอท้ายที่สุดแล้วคุณจะฟื้นตัวกลับมาแข็งแรงได้อยู่ดี คือไพ่มันไม่ได้แบบล้มหมอนนอนเสื่อ มันล้มไปแล้ว หลายๆคนนะพี่หมอว่าคุณแบบอยู่ในช่วงพักฟื้นนะกำลังทำให้ร่างกายของตัวเองแข็งแรงขึ้น แต่มันอาจจะแบบว่า ปัญหาด้านนี้ปัญหาแบบนี้มันต้องใช้เวลาในการฟื้นฟูประมาณนั้นนะคะโอเคอันนี้ก็จบแล้วค่ะสำหรับ part ดีร้ายในช่วงไตรมาสสุดท้ายของชาวลัคนาราศีตุลเรากำลังจะใช้ไพ่สิทธิสิทธิกริยานะคะในการเปิดคำถามพิเศษ นะคำถามพิเศษ ให้กับชาวลัคนาราศีตุลนะคะเดี๋ยวไพ่มันใบใหญ่อะพี่หมอขอสับแบบนึง นะคะมาดูกันสิอ่ะหัวข้อนะคะที่พี่หมอจะหยิบขึ้นมาก็คือ ขอไพ่สามใบนะคะ อยากรู้ว่าไพ่อยากจะบอกอะไร นะไพ่อยากจะบอกอะไรกับชาวลัคนาราศีตุลเกี่ยวกับช่วงไตรมาสสุดท้ายค่ะ ใบแรกค่ะพระเกศ นะคะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยแป๊บนึง <laughs> มันแบบว่าหยิบจับยากมากเลยนะคะใบที่สองค่ะ ตั้งศาลอืมแอบเห็นเรื่องเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยนะ ใบที่สามใบสุดท้ายค่ะ โอเคแม่ตะเคียนเหรอ ใครสายโชคลาภได้ยินคำว่าแม่ตะเคียนนี่หูผึ่งเลยเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาฟังก่อนนะว่าจริงๆไพ่เขาอยากบอกอะไรนะคะ ในส่วนของภาพรวมก่อนแล้วกันนะมองว่าไพ่เขาอยากบอกว่าในช่วงสามเดือนสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เป็นช่วงเวลาที่ชาวลัคนาราศีตุลนะคะ จะได้ ตั้งหลักชีวิตมันจะมีความมั่นคงเกิดขึ้น ในชีวิตมากขึ้นนะคะอย่างเรื่องของการงานเนี่ยก็ถือว่า เป็นจังหวะที่ ชาวลัคนาราศีตุลเนี่ย จะได้ใช้ทักษะความรู้ความสามารถของตัวเองในการเอามาเขาเรียกว่าอะไรอะเอามาทำเอามาใช้ขยับขยาย งานหรือว่าทำให้มันประสบความสำเร็จ มีมีงานที่มั่นคงนะคะหรือว่าโปรเจกต์อะไรก็ตามที่ทำมาแล้วแบบมันยังไม่ไม่ดูมันดูไม่น่าจะ success ในช่วงไตรมาสสุดท้ายอยู่ๆมันดูมั่นคงขึ้นมามันดูแบบ มันดูแบบเฮ้ยเข้าใกล้คำว่าจะประสบความสำเร็จอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะทีนี้แม่ตะเคียนในเรื่องการงานพี่หมอมองไปที่เรื่องของ ผู้หญิง อืมจริงๆในไพ่ทาโร่พี่หมอลืมพูดอะพี่หมอเห็น High Priestess อยู่นะแอบรู้สึกถึงผู้หญิงคนหนึ่งนะคะที่เขาจะเข้ามามีบทบาทสำคัญมากๆต่อความสำเร็จของชาวลัคนาราศีตุลค่ะจะเป็นเจ้านายก็ได้นะคะหัวหน้างานก็ได้นะคะเพื่อนร่วมงานก็ได้อะแต่ขอให้เป็นคนที่มีศักยภาพนิดนึงนะเขาต้องเก่งนะคะคนเนี้ยหรือคุณแม่ก็ได้นะอ่าบางคนทำธุรกิจกิจการส่วนตัวแต่ว่าแบบคอยปรึกษาคุณแม่หรือว่าเขาอาจจะเข้ามาสนับสนุนทางการเงินอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะก็ถือว่าในปีนี้การงานก็ประมาณนี้ส่วนการเงินเนี่ยมองว่าไพ่ทั้งสามใบเนี่ยเขาบอกว่า เงินที่จะเข้ามานะคะในช่วงไตรมาสสุดท้ายเนี่ย หลักๆอ่ะมันก็ยังคงเข้ามาจากการทำงานก่อนนะทุกคนนะเกิดมาจากสิ่งที่คุณทำอยู่แล้วเนี่ยแหละมันมั่นคงมันก็เลยทำให้การเงินของคุณเนี่ยมั่นคงตามไปด้วยแล้วก็อย่างที่พูดไปเมื่อกี้เลยค่ะว่าหลายคนอ่ะมันมี เกณฑ์เกี่ยวกับ ที่ดินอสังหา การลงทุนระยะยาวนะการสร้างรากฐานบางอย่างให้ตัวเองบางคนมีแบบปลูกบ้านบางคนซื้อบ้านบางคนซื้อที่หรือมันจะไปเวขายก็ได้นะคะเอออยู่ในช่วงแบบพยายามจะขายบ้านขายนู่นขายนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แต่ต้องแต่มันจะต้องเกี่ยวกับอสังหานะก็มองว่า มันมีโอกาสสูงอะที่คุณจะได้ความมั่นคงในชีวิตบางอย่างเข้ามาในช่วงเวลานี้แล้วจะบอกว่ามันก็มีผู้หญิงเนี่ยแหละที่เข้ามา support ได้ด้วยนะคะทางการเงินนะแล้วก็ โชคลาภบางคนจะมีโอกาสค่ะอย่างที่เห็นแล้วว่ามีไพ่แม่ตะเคียนเพราะฉะนั้นยังไงมันก็จะขึ้นเรื่องโชคลาภนะคะแต่ต้องบอกว่าเป็นบางคน แล้วก็ มองว่าไม่ได้เป็นเงินจำนวนเยอะนะอันนี้บอกก่อนแต่ก็มีโอกาสนะคะมีโอกาสเข้ามา ในส่วนของความรักไพ่ทั้งสามไพ่ไพ่ทั้งสามใบนี้บอกว่าในช่วงสามเดือนสุดท้ายมันเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีตุลจะต้องเรียนรู้ ปล่อยวางแล้วก็ไม่ยึดติดในเรื่องของความสัมพันธ์มากจนเกินไป แต่ก็มีโอกาสดีๆมากมายเข้ามาไม่ว่าแบบจะเป็นแบบเริ่มมีคนมาคุยจริงจังหรือบางคู่เกิด commitment ขึ้นหรือคู่ที่มี commitment แล้วเนี่ยก็จะมีการพูดคุยในเรื่องของอนาคตและความมั่นคงมากขึ้นในช่วงสามเดือนนี้นะคะสำหรับแม่ตะเคียนนี้ถ้าในเรื่องความรักอ่ะผู้หญิงมองไปว่าเออผู้หญิงอะไรล่ะพี่หมอมองไปว่าแอบเห็นผู้หญิงอีกแล้วนะเข้ามามีบทบาทถ้าเป็นคุณผู้ชายอ่ะฟังอยู่ก็แปลว่าจะมีผู้หญิงเข้ามาแน่นอนแต่ถ้าเป็นผู้หญิงฟังอยู่อ่ะพี่หมอมองว่าจะมีผู้หญิงคนนึงมีบทบาทในการช่วยให้คุณได้เจอกับคนที่ใช่นะคะอารมณ์เหมือนแม่สื่อนะประมาณนั้นนะคะในส่วนของสุขภาพค่ะไพ่สามใบนี้ก็บอกแค่ว่า อะไรที่มันเคยเป็นปัญหาเห็นไหมตรงกันนะคะอะไรที่มันเคยเป็นปัญหาสุขภาพของชาวลัคนาราศีตุลเดี๋ยวพอเข้าสู่ไตรมาสที่สามมันก็จะค่อยๆฟื้นตัวกลับมาดีขึ้นค่อยๆแข็งแรงขึ้นนั่นเองกลับมาสดใสขึ้นอีกครั้งหนึ่งในเรื่องของสุขภาพค่ะอันนี้ก็คือ ภาพรวมดีร้ายในช่วงไตรมาสสุดท้ายของชาวลัคนาราศีตุลนะคะก็หวังว่าจะชอบกันยังไงก็อยากฝากทุกคนนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะใครที่ยังไม่ได้กดแล้วก็เดี๋ยวมารอฟังดวงความรักความสัมพันธ์สุขภาพการงานนะคะการเงินในช่วงในช่วงเดือนตุลาฝากด้วยขอบพระคุณทุกคนมากๆนะคะเอาไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ